สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ในที่สุดก็มาถึง 3,000 sub แล้ว ขอบคุณนะ อนาคตก็จะพยายามพัฒนาช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ และหวังว่าจะเป็นความสุขให้กับทุกคนได้ในสักวันหนึ่งนะ คลิปนี้เราจะมาแชร์ 5 เทคนิคในการเลือกใส่ Artifact ให้ตัวละครสำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนคนหนึ่งด้วยนะครับที่ช่วยให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนแก้ไข ID ของเรา ก็ต้องฝากคำขอบคุณไปด้วยนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะแบบนั้นนะครับเราจึงอยากจะนำเทคนิคหรือว่าวิธีการเนี่ยมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับ อาจจะไม่ถูกต้อง 100% ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดยังไงไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มจากเราจะคิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะเล่นตัวละครไหน แล้วก็ปั้นตัวละครนั้นเป็นสายอะไรนะครับ เพราะว่า Artifact ที่ใช้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ เรื่องแรกนะครับผมเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวละครที่เล่นเนี่ยเป็นตัวละครแบบไหนทำอะไรได้บ้าง เช่นเราจะเล่นซิงฉิว เราก็ต้องไปดูที่การเล่นก่อนนะครับว่าซิงฉิวเนี่ยมีวิธีการเล่นแบบไหนซิงฉิวจะโดดเด่นทั้ง skill ธาตุและท่าไม้ตาย คือพอเราสลับมาเล่นใช่ไหมเราจะไม่ค่อยได้ใช้ซิงฉิวนานนะครับแค่สลับมากด skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายแค่นั้น แล้วก็จะสลับเอาตัวละครอื่นมาเล่นแทนนะซึ่งมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้พวก artifact ที่ใช้เนี่ยก็จะไม่ใช่เซตที่เน้นการโจมตีปกตินะครับแต่ว่าจะเน้นไปทาง skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายไปเลย เรื่องถัดมาคือความสามารถของ Artifact นะครับ เช่นของเราใช้ 2 Noblesse 2 Heart of Deep 2 Noblesse ก็จะเพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตาย 20% 2 Heart of Deep ก็จะเพิ่มโบนัสความเสียหายน้ำ 15% เราใส่แบบนี้เพราะว่าอยากให้ท่าไม้ตายทำความเสียหายได้แรงๆนะครับ แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบให้ตัวละครเก่งได้ด้วยตัวเองเลย ก็เลยเลือกที่จะใส่แบบนี้นะครับและอีกเหตุผลก็คือหา Artifact อันที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วในตอนนี้นะครับ ซึ่งใครจะใช้เป็น4 Noblesse ที่นอกจากไอ้ท่าไม้ตายจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครทั้งหมด 20% ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็น 4 Emblem ที่เพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตาย 25% แต่ว่าจะต่างจาก Noblesse ตรงที่เกี่ยวโยงกับประสิทธิภาพในการฟื้นฟูพลังงานธาตุของตัวละครด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มความเสียหายได้ถึง 75% แต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกครั้ง ฉะนั้นเราแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นว่าลองหา Noblesse ก่อนน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ เรื่องถัดมานะครับคือค่าสถานะที่ต้องการนะครับ หลักๆเลยคือค่าอัตราคีนะครับ เพราะมีส่วนทำให้ความเสียหายของทั้ง skill ธาตุและท่าไม้ตายแรงขึ้น ถ้าเป็นไม่ได้เราแนะนำว่าให้ได้สัก 50% เป็นขั้นต่ำนะครับ เพราะต่อให้ถึง 100% เพราะว่ามันไม่น่าจะคีทุกครั้งนะ ใครที่เคยลองสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าทำอัตราคี 100% เนี่ยมันติดคริกี่ครั้งนะครับ จากนั้นก็จะเป็นความแรงคีนะครับ ในคลิปนี้ผมขอยกเป็นเคสของซิงฉิวแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้คืออยากได้มากกว่า 140% ขึ้นไปนะครับเพราะอยากให้ทั้ง skill ธาตุและธาตุไม้ตายแรงๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ER หรือว่าฟื้นฟูพลังงานนะครับเราแนะนำว่าสัก 200% ขึ้นไปนะครับสำหรับซิงฉิวส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าตรงท่าไม้ตายเนี่ยใช้พลังงานกี่หน่วยนะครับเพราะอย่างซิงฉิวเนี่ยใช้พลังงานธาตุถึง 80 หน่วยเลยการทำ Energy ให้ได้สัก 200 ขึ้นไปเนี่ยจึงจำเป็นมากๆนะครับกับการเล่นซิงฉิว เรื่องที่4นะครับ Artifact แต่ละอันต้องมีค่าอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวละคร1ตัวต้องการอะไรบ้างทีนี้มาดูกันดีกว่านะอันนี้ผมยกเป็นในเคสของซิงฉิวแล้วกันนะครับว่าซิงฉิวใน ID ของเรายังขาดอะไรอีกนะครับเรามาดูที่รายละเอียดก่อนเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตรงทางด้านของอัตราคีนะครับอยู่ที่ 45.0% ซึ่งส่วนตัวมองว่ายังไม่ถึงที่เราต้องการนะครับเราต้องการที่ประมาณ 50% ขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าเราหาให้ไม่ได้นะครับถัดมาคือความแรงคีนะครับเราได้อยู่ที่ 116.8% ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดหาได้มากกว่านี้เนี่ยก็จะดีมากๆเหมือนกันอย่างที่ได้บอกไปแต่ว่าเราพอใจตรงการฟื้นฟูพลังงานของเราแล้วนะครับเพราะว่าได้ถึง 207.2% นะครับถือว่าถึงเกณฑ์ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับว่าเราอยากได้ฟื้นฟู 200% จากนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Artifact ทั้ง 5 ชิ้นของเราเนี่ยมีค่าสถานะไหนบ้างนะครับ Artifact ชิ้นแรกของเรานะครับมีความแรงคีพลังโจมตีอัตราคีและฟื้นฟูพลังงานนะครับจริงๆแล้วเราใช้เป็นอันนี้นะก่อนหน้าเนี่ยมันจะได้พลังโจมตีนะครับอัตราคีพลังโจมตีความแรงคีนะครับแต่เฉิวเราตอนนั้นมันขาดการฟื้นฟูพลังงานนะครับเราจึงหาอันใหม่มาเป็นอันนี้นะจริงๆเราอยากเปลี่ยนพลังโจมตีเป็นชำนาญธาตุเหมือนกันนะครับแต่มันหาไม่ได้จริงๆนะฮะถัดมานะที่ขนนกนะขนนกของเราเนี่ยถือได้ว่าเป็น artifact ชิ้นหนึ่งที่อยู่มานานมากแล้วนะครับเพราะหาอันใหม่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะก็ต้องจำใจนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะหายังไงดีเพราะไม่ออกจริงๆนะครับตอนนี้ก็เลยแบ่งกับชายใช้อยู่แบบนี้นะฮะขนนกแล้วก็จะมีพลังโจมตีอัตราคีความแรงคีพลังชีวิตนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่อันที่ดีที่สุดนะครับแต่หาที่ดีกว่านี้ไม่ได้นะฮะถัดมาเป็นนาฬิกานะครับผมก็จะมีพลังป้องกันการฟื้นฟูพลังงานความแรงคีและพลังโจมตีนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีอัตราคีนะถัดมาก็จะเป็นถ้วยนะครับถ้วยเราใส่เป็นมนความเสียหายน้ำออฟรองก็จะมีพลังโจมตีพลังชีวิตความชำนาญธาตุและก็พลังป้องกันนะครับออฟรองแย่มากพูดจริงๆนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ยังหาอันที่ดีกว่าไม่ได้นะครับและสุดท้ายนะครับมงกุฎหรือว่าหมวกนะครับแล้วแต่คนจะเรียกอันนี้เราใส่เป็นอัตราคีนะครับส่วนออฟรองก็จะมีพลังโจมตีพลังป้องกันความแรงคีแล้วก็การฟื้นฟูพลังงานนะครับถามว่าดีไหมมันก็ยังไม่สุดนะครับเปลี่ยนได้ก็ดีเหมือนกันนะครับพลังโจมตีกับพลังป้องกันเพราะว่าความแรงคีเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนี่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับความชำนาญธาตุเองก็สำคัญนะครับถามว่าทำไมถึงสำคัญเพราะเนื่องจากถ้าเราหาผลรวมนะของความชำนาญธาตุจาก artifact ทั้ง 5 ชิ้นเนี่ยได้สัก 190 จะเหมือนกับเราได้ Artifact 1อันฟรีๆนะครับแล้วยิ่งเป็นตัวละครที่จะเป็นกับหลายๆทีม เปลี่ยนไปทีมนี้บ้างทีมนั้นบ้างอย่างซิงฉิวแบบนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ สามารถไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าเรามาดูตรงคำอธิบายเนี่ยความชำนาญธาตุจะเห็นว่าทุกปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น จะมีความชำนาญธาตุเป็นตัวแปรนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 เทคนิคในการเลือกใส่ Artifact ให้ตัวละครสำหรับมือใหม่ อาจจะไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุด แต่ก็อยากจะมาแชร์กันนะครับ โอเค ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอล์ฟนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย